สวัสดีครับน้องๆทุกคนแล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่ติดตาม YouTube Channel ขายบาร์บี้ราคาถูกมากของเรานั่นเองนะครับวันนี้มีสินค้าน่ารักมานำเสนอกันอีกแล้วนะครับเป็นสินค้าที่น่ารักสุดๆเลยแล้วก็เหมาะสำหรับฤดูกาลนี้ด้วยนะครับนั่นก็คือแอนบาร์บี้เซตปาร์ตี้น้ำชานั่นเองนะครับนี่กล่องใหญ่อีกแล้วกล่องใหญ่อีกแล้วนะครับ มาดูกันก่อนดีกว่าว่ากล่องใหญ่ขนาดไหนนะครับนี่ กล่องใหญ่มากเลยนะครับ สวยด้วย ภายในกล่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยบาร์บี้ข้อต่อขอย้ำนะครับว่าเป็นบาร์บี้ข้อต่อทั้งแขนขาเลยนะครับนี่1ตัวแล้วก็ โต๊ะเก้าอี้นะครับเซตปาร์ตี้น้ำชาด้วยนี่อลังการมากแล้วก็มีโคมไฟให้ด้วยนะครับ เซตนี้เป็นเซตที่คุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับเซตปาร์ตี้น้ำชาบาร์บี้นะครับนี่ น่ารักไหมสามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนๆกันได้นะครับ มีน้องแมวให้ด้วย1ตัวนี่เห็นน้องแมวไหม มีน้องแมวให้ด้วยนะครับ สำหรับราคาเซตนี้นะครับจะอยู่ที่ เซตละ680บาทเท่านั้นนะครับราคาถูกมากๆเลยนะครับสำหรับเซตนี้กล่องใหญ่มากๆเล่นคุ้มสุดยอดเลยครับตัวนี้ น้องๆคนไหนที่สนใจสั่งซื้อเซตปาร์ตี้น้ำชาบาร์บี้นะครับสามารถสั่งจองได้ทาง Facebook ของร้านค้าเรานะครับ search ชื่อไปใน Facebook นะครับว่า ขายบาร์บี้ราคาถูกมากนะครับมีชื่อนี้ชื่อเดียวนะครับขายบาร์บี้ราคาถูกมากทำการเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชทมาได้เลยนะครับว่าสนใจสั่งจองบาร์บี้ปาร์ตี้น้ำชานะครับร้านค้าเราสินค้าทุกชิ้นนะครับรับพร้อมโอนเท่านั้นนะครับ สนใจก็สั่งจองกันมาได้เลยนะครับสำหรับเซตบาร์บี้ปาร์ตี้น้ำชานะครับ680บาทเท่านั้นมีบาร์บี้ข้อต่อให้ด้วยนะครับ คุ้มมากๆสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ